เฮาไปซื้อมาเติมปะ สบายดีพี่น้อง
ข้าวน่ะบ่อยากปลาก็ใช่
สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน
ปลาเรากินพวกมาพ่อดิ
สบายดียามเที่ยงพี่น้องเอ้ย
คัดได้คัดกินเยอะ อยากกินก็ให้ก็
พอๆกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ร้านไผ่ครับ ย่าเพิ่นพากันเตรียม
เฮ็ดกิน
แนวกิน
สบายดี
<laughs>
ตำบักหุ่ง
เฮ็ดกินสู่ทีมงานปั่นข้าวกินเพิ่นว่า
ตำแซ่บบ่อย่าง
หากับปั่น
กูตำเนี่ยมันบ่แซ่บ
เพิ่นหากับปั่นข้าวยาดอนแล้ว ได้จักสอบป้าสรุป
จักได้เท่าใด
ฮอด 30 อยู่บ่
8 29 แหละ 27
โอ้ เกือบฮอดเนาะ
เกือบฮอด
แม่น้องมิ้นเขาครัวสิตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย หยวกหยวกหยวก หึ ได้สมยังจ้ะ
ครับ
บักหุ่งเหิ่มหมดเรื่องเออเฮ้อเลย
ตำบักหุ่งเหิ่ม
ตำบักหุ่งเหิ่ม โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ
น้ำตาลเนาะ
ทุกอย่างตามเลย
โอ้ คันได้ 90 รูปได้เหมอ
นะ รูปบ่
รูปได้ คันได้ 92 เฮารูปได้เลย 100 ขึ้นได้หั่น
ปีนี้บ่ได้ดอก บ่ได้ก็บ่ได้ดอก
แนวนั้นบ่ เออ โอ้ย ตายแล้ว เฮารูปแท้ๆ พี่น้องบัดนี้
ว่าข้าวมันงามได
เพิ่นผู้ปั่นข้าวว่าของไผก็บ่ได้ปีนี้ เอารอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮาก็ปั่นของยาดอนแล้ว แล้วก็สิพากันกินข้าวเที่ยง แล้วจั่งสิลงไปปั่นนำเฮา
มีหยังแหน่นี่
ทั้งไง
หนึ่งพักบ่
เออ
ตำบักหุ่ง แม่น้องมิ้นตำบักหุ่ง แล้วก็มีจ้ำปลาพี่น้อง แกงปลา
เจ้า เด้อ
ไป จักหน่อยไปเบิ่งเนาะ ไป มีจ้ำปลาพี่น้องเนี่ย <coughs> นี่พี่น้องเนี่ย อันนี้จ้ำจุพี่น้องนี่ จุจุ แจ่วอันนี้ แจ่วขี้ปลา อันนี้แกงปลาพี่น้อง
แล้วเราเด้อชูในไห้น่ะ
แซ่บนำกันสองพาพุ่น ทีมงานเพิ่นก็มีหกคนพี่น้องเอ้ย
หกคนบ่
หกคนปะ
พอดีพาหนึ่งเนาะ
แต่ซุมเฮาอีกเว้ย แซ่บแน่นอน ปีกไก่มาเคี่ยลูกปะ เฮาไปซื้อปีกไก่มาสองปิ้ง ซื้อมาตื่ม
ใส่จานเนาะ เอาจานมา
ใส่จานมาปะ
เนาะ สองอันนี่ จานสองอันนี่นะ
ใช้ถ้วยลูกปะ
ใช้ถ้วยลูกปะ
จานไม่ร้อยใส่ตำบักหุ่ง
เออ คำหวานอันนี้นะ
พ่อเลี้ยงหมา
มะขามสุกเนาะ
แซ่บนำกัน ปั่นของป้าได้ 20 กว่าสอบเพิ่นว่า
ก่อนก็ได้ 20
ช่วงนี้ก็ได้ 28 บ่
28 หรือ 29
เกือบ 50 เลยเด้ ปั่นสองเทื่อของป้า
จังหันไปก็สิบ่ได้บ่ 50 หน้าใหญ่บ่ทันได้เกี่ยวเนาะ
ก็ได้อันนี้เนาะ
เขียวเนาะบ่ทันได้เกี่ยว
พวกคำบ่ได้เอา 50 ก็ลุกแล้วป้าเอ้ย
ทางนี้นะมันก็ต้อยทางนี้นะ
คือว่าหน้าเจ้าบักหลายหนึ่งป้า
จ้า
เฮาว่าหลายกว่าน้องเฮาใด
หลายบ่
อ่ะ
เท่ากันนั่นแหละ
อีหลี
มันจะได้มันมีแต่ไฮ่น้อย
เออ ไฮ่น้อยนำเจ้านะ ไฮ่อยากกระปอกกระแปกเนาะ
ตะกะนะกระปอกกระแปก
น้องเฮาผัดอยากไฮ่ยาวก็มีแน่ ไฮ่น้อยก็มี
ยาวเด้อทางเธอ ไฮ่ยาว หกไฮ่บ่ค่ะ ทางนี้นะ กับทางนี้แน่ วางนี้แน่เรียน อาหาร โอ้ย พี่จะให้น้อย
โอ้
บ่โดน
อันนี้บ่ได้เอาออกบ่แม่พิม
ยังไง
ออกแล้วปะ
เอาออกแล้วยาหนึ่งพักนะ แซ่บนะ
แซ่บบ่ เถอะ ตำบักหุ่ง มากินนำกันพี่น้องสุขุสุคน ตำบักหุ่งเหิม แซ่บโลด ปิ้งไก่เนาะ หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
แซ่บ เรียบร้อย
ไป เสิร์ฟ ไปเสิร์ฟ เสิร์ฟ แต่ว่าทีมงานเพิ่นสิอายกล้องจัก
ไก่ยังเฮ้ย
ไก่บ้านนี่แหละวะ บ่แม่นไก่ป่าดอกเฮ้ย ไก่บ้านนี่แหละ โอ้ เต็มผ้าเลยโห
อันนี้ก็ย้ายใส่แถวมันนี่เอา ย้ายใส่น้ำมันเอา
โอ้ย อยากกินพริกอ่ะ
ใส่ในได้
เพียบเพียบเพียบ
เอาลงเลยได้บัด
ไป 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 เจ้าสิย่อบ่หรือให้เขาย่อมาเลย เออ ไป ติบข้าวยาวลงไปเลยบ่
ปากจ้ำพอดีกระเทินเด้อ
จ้ำน้อย ปากก็พอดีจ้ำน้อย
ปิ้งไก่ไปทุกได้
ทีมงานไปอยู่ทางหน้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน
กินได้ดำ เดี๋ยวกอกเขาใหญ่มันเสียดาย
<laughs> ใส่แม่เด้ซะ
ได้มือยัดเข่าเลย
ในห้องเราด้วย เราอยู่เฮือนบ่จ๊ะ
เอา
โอ้ย
มาหน่อยแม่ จะได้บ่มีกระจกใช่เด้อ มา กินรถได้
ลงมือ ลงมือเลยได้เอ้ย ลงมือเลยได้ บ่ต้องถ่า
บ่ได้ถ่าได้
แม่น ไผกินก่อนแซ่บก่อน
อิ่มแล้วกูน่ะบ่ทันได้อยากกินว่าช่วย
กินนำหลังแซ่บนำหลัง แล้วหมอดำเขานะแม่
ฟ้าทะลายโจรได้
ต้มมาใหม่ก็ได้ ไผยังอยู่
งามไป
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อันของกูนะ พัดกูใส่ฟ้าทะลายโจร ยัดเพิ่นคม
มันก็เป็นหน้าจะกล้องแหน่ มึงก็อยากเห็นว่าอะไร กินข้าวใหญ่ครับ บ่เป็นแล้ววะ
เอากิน พากันกิน
กินข้าวใหญ่ให้มึงแค่บ่เป็น
โอ้ยเนาะ
บ่ บ่จักแล้ว
สีจักล้านละมื้อนี่
กินหญ้าหลายๆ เอา
ที่สี่บ่ตัวเนี้ย นะครับ เป็นล้านที่ 5 พี่น้องเอ้ย
ล้านที่ 6 เขาไปชี้แล้วบ่ลงกับเขาอีกเทื่อ
ฮะ
ของอันบักลาย
เออ
ไปบ่ทันนี่แล้ว
เนาะ
มันมาบ่ทัน
เขาลงแล้ว
ในรถไหมจะลงไป
เออ
บ้านในร้านหรือเป็นบ่
โอ้ย ถ้าชูบ่ไปวินเลย
เอาเข้ามาเถิด
ฮอดจักเทื่อ
ใช่
จ้ำผ่าได้ไหม กินผ่าบ่ได้ผ่า
ขึ้นเลยได้ ขึ้นเลยได้
แต่เราจะเมื่อหายากินบ่ เมื่อกินปั้นข้าวมาหา
อะไรลุงคือบ่ขึ้นมานะ
ลุงคือบ่มา
มานะแม่ บ่าวมากินมันแม่เพื่อสิเฮ็ด
<laughs> กินข้าวบางช่วยแล้วบ่ทันอยากบ่
เพราะเพิ่นกินบางช่วยแน่
คน
กิน กิน กิน
พุ่นน่ะ ถ้วยแก้ว
แซ่บ
ปลา อุ้ย
โอ้ย พุ่น
ตำบักหุ่งพร้อม
<laughs>
ก็ดำปลาซิว
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
กินมันอิ่มเด้อ อิ่มเด้อเขา
ขึ้นได้ไหมป้า
เสือ
ป้าอันนี้ได้ซะ ป้าพูดได้ซะ
กินโลด ข้อยก็กินว่างหัน
เอา
คะแนน
สรุปแล้วบ่มีผู้กินพี่น้องเอ้ย มีแต่ทีมงานปั่นข้าวกิน
ยกข้าวแล้วยอมกินบ่
<laughs> สงสัยแนวกินสิหลายกว่าข้าวอยู่มื้อนี้
เข้ามา เข้ามาบ่
<laughs>
กินน้ำยาที่ข้าวอีก
โอ้ย มาโลด มาโลด ข่อยสิหยอกกินดอก
มีแต่ผู้หญิงในทีมงานเนี่ย หญิงสามชายสามพี่น้องเอ้ย
ยุคผักยุคหญ้าและมันหลายๆ
หญิงสามชายสี่
ทีมงานเพิ่นมีหกคน
อย่าไปฆ่าแล้วเมียไปยิงนะ
หลายโพดหรือบ่
พี่ดำก็พ่อมึงบ่ได้มาบ่ พ่อมึงเกี่ยวข้าวบ่
เห็นอยู่ลูก ข้างในกระโดดบ้าน
บ่มีผักกระโดน มีแต่ผักอันนะ
เลือกเอาผักก็ได้
ผักหยัง ผักอีเลิศ ผักนางเลิศ
ลุงวันเพิ่นลงมาชู
ผักกาด
เพิ่นอยู่ผู้เดียว
เอาแล้วบ่โทรศัพท์น่ะ
เออ มาเอาแล้ว เพิ่นว่าป้าเห็นบ่โทรศัพท์เฮา โอ้ย ก็เห็นแหละว่ะ เออ เขาเมือในดูพุ้น
ผู้ดอนว่ายังบ่ทันอยากหิวปานใด ลาวกินข้าววังสวยแล้วว่ะ
ข้าววังสวยแม่น้อย
ป้าก็ยังบ่
แม่อีร้อยมันกินก่อน
เออ มันอยากแฮง มันไปแต่เช้าแต่ดึก
ลองก่อน
ผู้ใดก็ว่าบ่อยากป้าน่ะ
ตุ้ยนี่นะ
โอ้ย ตุ้ย
อ้วนนี่มันบ่อยากบ่ลอย มันอยู่ใกล้ป่าคลอง
กินปลาดุ
มันคือแกงไก่เหมือนกัน
ของเขาใหญ่นี่ เขาเล่นมันนอตู้ผมบ่ว่า
ไข่บ่
พ่ออีกล้วยเพิ่นก็อยากสีบ่
เออ เรามาติดต่อไว้ชื่อบ่มื้อ
เออ
อ๋อ
นี่มื้อนี้เขาจะออกไปได้บ้านน้อย
ว้าย เปียก
สดกินเลย
งานน่ะยาวว่าแม่นหางว่าวเลยแม่นบ่
แตกมาก พุ่งหมู่นะ
เพราะว่าปีนี้รถบ้านเฮาบ่หลายพี่น้อง รถปั่นข้าว รถสีข้าวนะ มีแค่สองเครื่องเบิดในบ้านนี่ แต่เก่ามีสี่ ปีนี้เหลือสอง โอ้ ซ้ำสิได้เข้าแล้วทีมงานเฮามื้อนี้ เออ ปีนี้ อันนั้นบ่หลาย เอ๊ะ ของเฮานี่มีแต่อยู่พาย สิเอารถเฮาแล้วมาก่อเอา
มันลงค่าน้ำบ่
เออ มีน้ำ สิเอารถ ให้รถเธอลงไปฮอดแถวเขตเชิงเถียงน้อยหั้นนะ แล้วเอารถเฮามาก่อเอาเนาะ
แล่นมาก็ช่วงรอบครับ มันลายเจ้าของไว้ในทาง อยู่รถ อยู่รถ อยู่รถใช่
ยังว่าโทรหาว่า ให้กูให้เขาซะก่อนแล้ววะ เอาให้ลงไปโลดวะ
อยู่รถปั่นข้าวผู้ใดวะ
เออ บักอันนี้มันมาตามพ่อมันบ่
หมอดำ
อันนี้ก็
ดำ
ดำ
บักดำ ลืมบักดำ ดำโม่
ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ตากล้องก็สิไปกินข้าวซะก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง